สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมได้บักแงวนะครับ พี่น้องครับบักแงวปลาเลยนะครับ คุณผู้ชมครับมือสองสามมือนะครับ ผมไปเที่ยว พูนครับอำเภอบุญทริกนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งมันสิมีตลาดบ้านหนองแสงนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเก็บมาจากป่าเลยนะครับ พี่น้องครับบักแงวครับพี่น้อง ผมก็สิลองๆนะครับ กินบักแงวครับนี่ครับคน พริกน้ำปลามาแล้วนะครับ พี่น้องนี่อ่าเดี๋ยวให้ดูพริกน้ำปลานะครับ นี่นี่นี่ นี่แหละครับ พี่น้องพริกน้ำปลานะครับ พี่น้องครับ แล้วก็สิลองกินกับบักแงวนะครับ แต่ว่าก่อนสิกินนี่ผมสิถามคุณผู้ชมเบิ่งก่อนนะครับว่า การที่กินบักแงวนี่เฮากิน กินเฉพาะเปลือกแบบนี้บ่ครับเออกินเฉพาะในมันแบบนี้บ่ครับนี่อืม อืม อืม กินแบบนี้ แล้วก็เอาเม็ดมันออกบ่ครับคุณผู้ชมหรือจังไดหรือว่า อ่า หรือว่ากินแบบกลืนเลยเดี๋ยว อืม อืมอันนี้คือกลืนเลยนะครับ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่กินแบบใดครับบอกให้ผมฟังเบิ่งว่า การกินที่ถูกวิธีนั่นคือเอาเม็ดออกบ่ครับ แบบว่ากินกินแต่เนื้อมันแบบนี้ แล้วเอาเม็ดออกบ่แบบนี้ครับ อืม อืม รสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ พี่น้องครับ อืม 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 แล้วก็เอาเม็ดออกนะครับ คุณผู้ชมครับ หรือกินแบบทั้งเม็ดแต่ผมส่วนตัวนะครับ คุณผู้ชม ส่วนตัวเนี่ยผมชอบอ่ากินทั้งเม็ดไปเลย อืม อ่า นี่แหละครับ แบบนี้แหละครับ พี่น้องครับเอ้า ผมก็สิปอก ลงถ้วยเลยนะครับ พี่น้องครับ ปอกลงถ้วยแบบนี้แหละครับ พี่น้องแล้วก็ สดกินแสบๆอู้ยมันสิออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ พี่น้องครับ ถือว่ารสชาติ ถือใจคนชอบอ่าบ่แม่นเปรี้ยวเต็มที่นะครับ พี่น้องเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เป็นบัก บักแงวปลาเลยนะครับ ผมสอบถามแม่ค้าว่า อันบักแงวนี่เอามาจากทางไหนรับซื้อมาหรือว่า ปลูกเองหรือจังไดนะแม่ค้าบอกว่า เขาป่าเลยนะครับ เขาป่าตามแนวนั่นแหละครับป่าตามแนวชายแดน ไทยลาวนะครับทางด่านช่องตาอูนะครับอ่าพ่อค้าแม่ค้าอยู่ ตลาดเฮ็ดบ้านหนองแสงอำเภอบุญทลีเพิ่นบอกให้ฟังนะครับคุณผู้ชมที่ผมได้ไปเที่ยววัง สองสามมื้อวังหันนะครับ พี่น้องครับนี่แหละครับปอกแบบนี้ครับพี่น้อง โอ้โห มันนี่มันสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆก่อน อือหือเดี๋ยวเลื่อนตัวนี้มาก่อนนี่ พี่น้อง อือหือแบบนี้แหละครับ พี่น้องครับ อู้ยนี่ละแบบนี้เอาละก็ซด คำใหญ่ๆ อือหือ อือหือหวานลงคอเลยพี่น้องเดี๋ยวบอกลงอีกกัน โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับการกินนี่กินแบบนี้เด้อครับพี่น้อง สิได้อรรถรสแล้วก็แซ่บแบบมันสิบ่เปรี้ยวแห้งเกินไปรส จริงๆบักแงวปลามันสิเป็นรสชาติออก เปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงนะครับพี่น้องครับมันรสชาติมันดีอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับอือหือเดี๋ยว อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้โห อือหือ ผมกลืนเลยเด้อครับพี่น้อง อือหือ อือ อือหือ แซ่บสุดยอดอีหลีพี่น้อง อือหือ อือ กินเปล่าๆบ่ต้องกินกับน้ำจิ้มก็แซ่บครับ อือหือ มันสิออกหวานๆเปรี้ยวๆเด้อพี่น้องบักแงวปลา อือหือ อ่าสรุปว่าแซ่บครับพี่น้อง กินเปล่าๆบ่ต้องใส่ พริกน้ำปลาอีหยังก็ยังแซ่บเลยพี่น้องเนี่ย เพราะว่ามันออกรสกลมกล่อมแบบ เปรี้ยวนิดหวานหน่อยครับ หรือสิจิ้มก็ได้ อือหือสุดยอดพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับผมจะกินแบบอร่อยอร่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ อืมขอบคุณครับสวัสดีครับ